ทีนี้มีความเคลื่อนไหวจากอดีตเสนาธิการทหารบกนะคะของประเทศไทยเราก็คือพลเอกมนัสจันดีพลเอกมนัสจันดีในช่วงที่ท่านยังเป็นเสนาธิการทหารอยู่ ท่านเคยให้สัมภาษณ์บอกว่า ถ้าวันไหนที่ทหารไทยขาขาดเป็นขาที่7วันนั้นก็สมควรแก่เหตุที่ทางการไทยจะต้องทำการตอบโต้โดยการใช้กำลังเนี่ย ไปที่ฝั่งกัมพูชาแต่ว่าตอนที่เกิดเหตุทหารไทยขาขาดเป็นรายที่7เนี่ยนะคะท่านเกษียณไปละเกษียณอายุราชการไปแล้วแต่ท่านก็ยังมีความคิดความเห็นผ่านทาง Facebook แล้วก็ยังมีความคิดความเห็นที่สื่อออกมาผ่านทาง Facebook ของท่านเรื่อยๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ไทยแล้วก็กัมพูชาล่าสุดค่ะ ท่านก็โพสต์นะคะบอกว่าเราจะรบเคียงไหล่ เราจะตายเคียงกัน ระลึกถึงอดีตเมื่อ34ปีที่ผ่านมานะคะในสมัยที่ท่าน เป็นยศร้อยโทแล้วก็อยู่ตามแนวชายแดน ท่านบอกว่ารถถัง5คันลูกน้อง19นายมองตาก็รู้ใจกันรู้ได้ว่าใครพร้อมตายแทนผู้หมวดได้ เมื่อขาที่6ผมไม่อาจทนได้จึงได้แสดงออกตามข่าวที่ออกมาเพื่อกระตุกเลือดนักรบของคนในกองทัพและให้มีความชอบธรรมสูงสุดในการตอบโต้ขาที่7ผมเกษียณแล้วแต่ด้วยจิตวิญญาณความเป็นทหารยังเต็มเปี่ยมเกียรติศักดิ์ศักดิ์ศรีความเป็นทหารไทยก็ยังอยู่ในตัว ถ้าเป็นผมสั่งลูกน้องออกลาดตระเวนข้าศึกเล่นนอกเกมถูกลอบกัดลูกน้องบาดเจ็บ ข้าศึกก็ยังเผชิญหน้าอยู่ให้เห็นผู้หมวดอย่างผมไม่เอาไว้แน่ เพราะถ้าผมไม่ทำอะไรต่อไปใครจะออกรบกับผม และผมจะเอาหน้าไปคุยกับพ่อแม่ลูกเมียของพวกเขาได้อย่างไร ผู้ใดไม่เคยคลุกคลีกินนอนร่วมทุกข์ร่วมสุขถึงขั้นเพื่อนร่วมชีวิตไม่มีทางที่จะเข้าใจ นี่เป็นโพสต์ล่าสุดของอดีตเสนาธิการทหารบกนะคะ